ครับ นโยบายของพรรคก็เหมือนกันก็ต้องรวบรวมไปจากพี่น้องประชาชนนี่แหละไปทำเป็นนโยบาย ต่อไปประชาชนคิด ทักษิณเป็นผู้รวบรวม พรรคเพื่อไทยเป็นผู้ทำ เห็นไหมครับนั่นแหละคือพรรคประชาธิปไตยที่เต็มรูปแบบแล้วต่อไปต้องเป็นอย่างนั้นใครก็ขัดขวางไม่ได้ แล้วถ้าพรรคถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างนั้นนะครับ จะเป็นคู่ต่อสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ มีคนถามว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์มันจึงยืนยาว อันนี้แน่นอนล่ะมันมีเส้น พรรคประชาธิปัตย์ที่มีอายุยืนตั้งหกสิบกว่าปีเพราะมีเส้นแต่ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น พรรคประชาธิปัตย์มันมีภารกิจ ภารกิจอะไรครับภารกิจทางการเมือง คือทำลายระบอบประชาธิปไตยครับ ตั้งแต่วันก่อตั้ง หก เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มาถึงวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่เดียวคือทำลายระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงและสร้างระบอบประชาธิปไตยปลอมขึ้นมา นั่นคือภารกิจ แต่พรรคการเมืองอื่นที่ตั้งแล้วเลิกตั้งแล้วล้มเพราะเป็นพรรคที่ไม่มีภารกิจทำลายระบอบประชาธิปไตยมีเฉพาะภารกิจเลือกตั้ง เราจะเห็นว่าพอเลือกตั้งพรรคเกิดเหมือนดอกเห็ด พอเผด็จการมาไม่มีเลือกตั้งพรรคสลายตัวหมดเห็นไหมครับ พรรคเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยจะต้องพัฒนาจากพรรคเลือกตั้งไปเป็นพรรคสร้างประชาธิปไตยเป็นภารกิจหลัก ถ้าไม่มีภารกิจนี้ต่อไปพรรคเพื่อไทยก็ไม่เหลือ เห็นไหมครับ เพราะไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนมีภารกิจสร้างประชาธิปไตยสักพรรคเดียวมีแต่ภารกิจเลือกตั้งใช้การเลือกตั้งเข้าไปสู่อำนาจการเมือง แต่ไม่เคยคิดว่ากูตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อทำเป็นประชาธิปไตยให้เป็นประชาธิปไตยจงได้ไม่มี พรรคประชาธิปัตย์ตั้งขึ้นมาเพื่อทำลายประชาธิปไตยเขาก็ทำลายมาถึงวันนี้ เห็นไหมครับเป็นภารกิจเลย ไอ้พรรคอื่นเฉพาะเลือกตั้งเลือกตั้งมีภารกิจเลือกตั้งเดี๋ยวก็หาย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 ไม่มีเลือกตั้งก็หายไอ้ประชาธิปัตย์มันเลยเรียกเรียกพรรคพวกนั้นว่าพรรคเฉพาะกิจ เฉพาะเลือกตั้งอย่างเดียว พรรคที่พี่น้องประชาชนหนุนอยู่เวลานี้คือพรรคเพื่อไทย เราต้องผลักดันให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคมีภารกิจเพื่อประชาธิปไตย เอาละครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะมีคนมาพูด การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เราจะเห็นได้เห็นกัน ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคเฉพาะกิจหรือพรรคสร้างประชาธิปไตย เราได้เห็นกันละ ถ้าไปแก้เฉพาะมาตราสองสามเจ็ดมาตราเดียวเนี่ยยังไม่ใช่พรรคประชาธิปไตย ถ้าเป็นพรรคประชาธิปไตยต้องเปลี่ยนแปลงหลายมาตรา อย่างน้อยทำอย่างไรก็ได้ให้อำนาจศาลเนี่ยมาเกี่ยวโยงกับอำนาจประชาชน เพราะเราบาดเจ็บและเจ็บช้ำจากการใช้อำนาจของศาลมามากแล้ว ไม่มีการตรวจสอบ ที่ถูกขังอยู่เยอะแยะ ทำไมพวกเสื้อแดงน่ะ ทำนิดเดียวติดคุกตัดสินติดคุกเลย พวกเสื้อเหลืองยึดสนามบินไม่เคยติดคุกสักคนเดียว ท่านอำนาจศาลที่ไม่มีการตรวจสอบและไม่ยึดโยงกับอำนาจประชาชน ถ้าเราไม่แก้ในส่วนนี้นะครับ รัฐธรรมนูญใหม่ไม่กี่ปีก็ถูกฉีกฉีกฉีกทิ้งอีก และพวกลูกหลานของเราพี่น้องของเราก็ต้องรับกรรมเหมือนเดิมอีกจะต้องไปตายกันเป็นร้อยเป็นพันอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทำไม่ว่าการจัดตั้งจัดตั้งในระยะแรกนี้นะ นี่ถูกนะถูกแล้ว คือการมาแลกเปลี่ยนมาให้ความรู้เรื่องมาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องประชาธิปไตยกัน นี่ถูกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่อันดับที่สองที่ควรทำก็คือควรจัดกิจกรรมมันที่ ส่งเสริมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราขึ้นมา อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรบ้างเฉพาะหน้าในนี้น่าจะเยอะแยะหลังจากน้ำท่วม สุมหัวกันร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหา ได้เป็นมติอย่างไร ก็อาจจะเสนอไปรัฐบาลไปพรรคไปมูลนิธิหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วแต่ละแล้วแต่ช่องทางที่ท่านเข้าได้ เอาละครับวันนี้ก็มีกันหลายคน ก็คงคนอื่นคงมาพูดกันอีกวันนี้ผมก็ติดธุระแต่จำเป็นต้องมาเพราะท่านวิชิตไม่ได้มา และเดี๋ยวพี่ประสบจะมาพูดในรายละเอียดอื่นๆและพรรคพวกที่จะมาจากกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมาพูด เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เอาละครับผมก็ขอให้พี่น้องซึ่งประสบความทุกข์ยากมาจากน้ำท่วม ได้รับความสุข ที่พึงมีพึงได้จากนโยบายของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสวัสดีครับ